สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแพนใบพรนะคะ ต้นไม้โดยพรทิพย์นะคะเพื่อนๆนี่เป็นอ่าบอนกระดาษนะคะบอนกระดาษบอนกระดาษด่างนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่มากๆนะคะ อ่าการปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆถ้าเราย้ายย้ายไปย้ายมาต้นไม้เขาจะ อ่าไม่งามนะคะ คือเอาตั้งไว้ที่ไหนก็เอาไว้ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆต้นไม้ก็จะได้งามๆแบบนี้นะคะ วันนี้มาออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆมาซื้อกับข้าวด้วยนะคะ แล้วก็มาชมต้นไม้นะคะ นี่คือสวน ต้นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นต้นสาลิกานะคะ แล้วก็ ผู้นายพลนะคะ มีต้นสาลิกาแล้วก็ผู้นายพล นี่เราพาเพื่อนๆเข้ามาชมตรงนี้นะคะ มีต้น นกน้อยนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ สวยงามนะคะเพื่อน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นต้นนกน้อยนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้มงคล ปลูกเสริมสิริมงคลนะคะ ให้ความเบิกบานสำราญใจนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นไม้ โชว์ใบนะคะ โชว์ใบไม่ต้องมีดอกก็สวยงามนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้โชว์ใบนะคะเพื่อนๆ อันนี้สวยงามลมแรงนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลมแรงมากๆ ช่วงนี้เป็น ฤดูหนาวอยู่นะคะ ฤดูหนาวอยู่ก็จะ เดือนกุมภานะคะ เป็นเดือนกุมภา อันนี้เลยนะคะ เจอแล้วนะคะ นกน้อย ดอกสวยงามนะคะ เพื่อนออกดอกสวยงาม เป็น เป็นรูปนกนะคะ ใส่กระใส่กระถางสวยงามมากๆ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายนะคะ เคยปลูกต้นไม้แล้วก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาย้ายไปย้ายมาแล้วเขาก็ <laughs> เขาก็เหี่ยวแห้งเฉาตายเสียชีวิตนะคะเพื่อนๆนี่ต้นนกน้อย นกน้อยนำโชคนะคะ ใบก็จะร่วงหล่นไปก็เหลือแต่ดอกของเขานะคะ เป็นเหมือนนกเลยนะคะเพื่อนๆเป็นเหมือนนก ใบเขาก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ สีเขียวมีใบด่างด้วยนะคะ เป็นต้นกวักเงินกวักทองนะคะ แล้วก็ออกดอกมาเป็นตัวนกตัวเล็กๆนะคะ อันนี้ตัว ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ นกน้อยใหญ่ <laughs> ต้นไม้มงคลนะคะ ปลูกเสริมสิริมงคล เสริมโชค เสริมลาภ ให้โชคให้ลาภแก่ผู้ปลูกนะคะ คนผ่านไปผ่านมานะคะเพื่อน แล้วก็มีอ่างน้ำนะคะ อ่างน้ำเป็น ฮวงจุ้ยนะคะฮวงจุ้ยบ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ สวยงามพาเพื่อนมาชมนะคะ ตอนเช้าอากาศสดชื่นนะคะเพื่อนตอนเช้าอากาศสดชื่น แล้วก็ออกกำลังกายด้วย เดินชมแสงแดด ตากแดด รับวิตามินดีในตอนเช้า แล้วก็มาซื้อกับข้าวด้วย มีสระน้ำนะคะสระน้ำสวนสุขภาพสระสาลาลอยนะคะ มีดอกบัว ดอกบัวทองนะคะเพื่อนดอกบัวทองบัวแดงนะคะ บัวบัวกินสายนะคะ ใช้ตำใช้กินได้ อันนี้เล่ามาถึงนกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ ตัวผู้ลักษณะใบเรียวยาว ตัวนกมีสีชมพูนะคะ นกน้อยนำโชคตัวเมียลักษณะใบกลมมนนะคะ ตัวนกมีสีเขียวอมเหลือง นกน้อยนำโชค นิยมปลูกได้ในทุกพื้นที่นะคะเพื่อนๆ เป็นไม้สวยงามให้โชคให้ลาภแก่ผู้ครอบครอง นกน้อยนำโชคเป็นไม้ชอบแดดนะคะ ปลูกไว้ ตามแดดนะคะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ถ้าชอบแดดสีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีสวยงามนะคะ สีแดง สีชมพูนะคะเพื่อนๆผู้ที่นิยมปลูกเชื่อกันว่าตัวต้นนกน้อยนะคะ จะช่วยเสริมโชคลาภ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย และมีดอกที่สวยงามนะคะ สวยงามน่ามองนะคะ ปลูกหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ เป็นเสริมสิริมงคล ต้นไม้มงคลเลยทีเดียวนะคะ ต้นนกน้อยนำโชคนะคะเพื่อนๆราคาก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ กระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็มีเป็นกิ่ง สามารถจะหักกิ่งนะคะ การขยายพันธุ์ก็หักกิ่งไปเสียบไปชำได้นะคะ ขอกันไปปลูกก็ได้นะคะ กิ่งหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ รออีกสักหน่อยเขาก็ได้หลายๆต้นนะคะเพื่อนๆ เป็นพันธุ์เดียวกันกับ ต้นกวักเงินกวักทองนะคะ ที่เพื่อนๆเอาไปปลูกคล้ายๆกันนะคะ แต่ ลูกเขาก็จะเล็กๆกว่านะคะ นกน้อยผ่านไป ต่อมาก็จะเป็น อ่า นี่เลย สาลิกาลิ้นทองนะคะ อ่า สาลิกาใบด่างนะคะ ไทรเศรษฐีรูปหัวใจ ไทรเศรษฐีสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็นี่เลย ผู้นายพลนะคะ ผู้นายพลก็ เป็นผู้ๆนะคะ นิ่มๆนะคะ ดอกของเขานะคะ สวยงาม อ่า คล้ายๆ ต้นแปรงล้างขวดนะคะ แต่แปรงล้างขวดเขาก็จะเป็นยาวๆหน่อย อันนี้ผู้นายพลเป็นเหมือนผู้ที่อยู่กับหมวกนะคะ เพื่อนๆเพิ่งจะเข้าใจนะคะ ผู้นายพลนะคะ แล้วก็มีบอนกระดาษนะคะ บอนกระดาษนี่แต่ก่อนก็ราคา <laughs> จับต้องไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนต้นบอนกระดาษด่างด้วยนะคะ เพื่อนๆ ยิ่งยิ่งด่างๆนี่ก็มีราคาสูงมากๆนะคะ เป็นหลายหมื่นนะคะ เพื่อนๆต้นไม้ ต้นบอนกระดาษนะคะ บอนธรรมดาก็แพงแล้ว ยิ่งบอนกระดาษยิ่งแพงนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้นะคะ ถ้าเราปลูกรักษาดีๆ แล้วก็มีพระคาถานะคะ พระคาถานำสวดก็จะเป็นเสริมสิริมงคลให้โชคให้ลาภแก่ผู้ปลูกนะคะ ผู้ที่นิยมปลูกต้นไม้ก็จะร่ำรวยกันหลายคนนะคะ แม้ว่าจะปลูกขายนะคะ หรือว่าปลูกไว้บูชานำโชค มีคาถาดูแลดีๆนะคะ ถูกหวยแน่นอนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราอยู่ภายนอกบ้านนะคะ นอกบ้านหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน มาเดินดูนะคะ แล้วก็ขอถ่ายวิดีโอนะคะ ต้นไม้เขาเยอะนะคะ ข้างในบ้าน นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมต้นไม้นะคะ เรามีต้นไม้อีกต้นก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ มีหลายต้นนะคะ ข้างในบ้านนะคะ มี ตัวผู้ตัวเมียนะคะ สีแดงๆนะคะ ต้นแดงๆ จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ รู้แต่รู้แต่ว่า ตัวผู้ตัวเมียอะไรของเขานะคะ เดี๋ยวจะตามหามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้นสีแดงๆนั่นนะคะเพื่อนๆ มีที่บ้านก็มีนะคะ เห็นมี อ่าสองสามต้นนะคะ มันมันไม่เป็นสีแดงๆนะคะ มันเป็นออกสีเขียวๆนะคะ มีนกน้อยนำโชคนะคะเพื่อนๆ ดอกสวยงาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พาเพื่อนมาชมต้นไม้เป็นเวลาหลายนาทีแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาด้วยกันที่ดูมาด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แพนใบพรนะคะ ต้นไม้โดยพรทิพย์นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ